เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ผม torrysnip ก็อยู่กันใน Car Dealership Tycoon อีกครั้งเข้ามาแล้วก็อย่าลืมไลค์ Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวแต่งแรงเจ้ารถใหม่กันนะครับทุกคนเจ้าบูกัตตี้คันนี้นะครับ เป็น Hyperlux 110 นะ ชื่อใน map นี้นะครับ แต่รถที่เรานั่งอยู่จะเป็นเจ้าคันนี้นะ Hyperlux Divo นะครับ Bugatti Divo นั่นเองนะฮะ เหมือนว่าจะเป็นรถคลาสเดียวกันนะครับทุกคนเจ้าคันนี้เครื่องเดิมวิ่งอยู่ 390 นะฮะ แล้วก็เจ้าคันนี้แต่งไปบ้างเล็กน้อยวิ่งอยู่ 399 ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเจ้า Limited 8 ล้านคันนี้ราคาค่อน เอ้ยไม่ใช่ราคา ราคาไม่แพงหรอกนะครับ แต่ว่าความแรงเขาเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะ เกือบ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และก็ congratulation ยินดีกับเขาหน่อยซีซั่น11 มากันแล้วนะครับผมหลายคนก็น่าจะได้ลองเล่นกันแล้วนะฮะ แล้วก็มีข่าวบอกมาว่าน้องๆบอกมาเจ้าคัน 900 ถ้วยเนี่ยขับดีมากนะครับในสนามซีซั่น11 มันเป็นแนวแรลลี่นะทุกคนสนามมันจะดูมึนๆงงๆหน่อยนะ มันจะเลี้ยวแบบแรลลี่เลยนะครับลื่นด้วยนะฮะซึ่งผมก็ชอบมาก มีโอกาสคงได้ดูคันนี้กันนะครับ 7,000 ถ้วยนะบูกัตตี้แบบออฟโรดนะครับ และคันนี้ก็เป็น Toyota GR Rally นะ และเจ้ากระบะนี่ก็มีลายอันนี้ด้วยสวยมากนะครับผม แต่เจ้ารถ 500 ถ้วยนี่ผมไม่รู้รถอะไร แต่คันนี้รถ100ถ้วยเนี่ยมันเป็นรถแรลลี่ในตำนานนะทุกคน Stratos อะไรสักอย่าง Lancia ปะ Lancia Stratos ไม่แน่ใจนะทุกคนชอบนะครับ คนแก่ๆอย่างผมเนี่ยจะชอบนะฮะ <laughs> ส่วนน้องๆก็จะชอบแบบแนวรถสปอร์ตนะครับ ผมก็ชอบนะครับ ก็มี Focus RS Rally ด้วยนะฮะแจ่มมากนะครับสำหรับซีซั่น 11 โอเค มาเข้าเรื่องของเรา Hyperlux 110 ผมรู้แค่ว่ามันคือบูกตินะ แต่รุ่นเนี่ยไม่แน่ใจเลยอะมันมีหลายโฉมเหลือเกินก็ 8 ล้าน ผมกดซื้อมาก่อนแล้วมาที่garage และกดได้ให้ดูกันเลยตรงนี้นะครับ อย่างเท่ เมื่อสตาร์ทแล้วตรงนี้มันเด้งขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับสปอยเลอร์และท่อเขาก็เป็น4รูเบิ้ม diffuser ข้างหลังเป็นคาร์บอนนะครับ ไฟท้ายแบบยาวมีรูนะครับ ไล่ลมเข้าไป ล้อสวยมากนะทุกคนเหมือนอะไรดีอะเหมือนใบมีดที่แบบสลับกันอย่างงดงามนะครับปั๊มเบรกของเขาก็เป็นสีฟ้าแบบด้านในด้วยนะ แล้วก็ขอบๆตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็เป็นผิวดำมันแบบนี้ไม่มันผิวดำ matte นะครับดำ matte ดำด้านนะครับ สวยมากเดี๋ยวลองเร่งให้ดูก่อนนะโอ้โห นี่แค่เครื่องเดิมนะครับทุกคนแล้วทำไมล่ะ ก็ต้องเหินด้วยอะครับผม <laughs> แล้วก็เลี้ยวโอ้โหมันเท่แล้วเนี่ย โอเคฮะ แล้วก็drift โชว์ระบบเบรกเขาหน่อยนะครับ แล้วก็เข้ามาดูภายในนิดนึง ก็ต้องบอกเลยว่าดูเป็นรถสปอร์ตนะครับ เป็นรถ hypercar นะ มีปุ่ม มีคาร์บอน มีพวงมาลัยนะครับ มี luxury นะครับ ดูหรูหรานะฮะ ผมโอเคครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าขับเดิมๆ ขอเดินดีกว่านะฮะ เป็นออวิไลนะครับ ให้มาอยู่แล้วก็ใส่เครื่องก่อนนะครับ เครื่องซิ่งนะครับ1,860,000นะครับ บวกความแรงมาอีก 19 ไมล์ per hour แล้วก็อัตราเร่ง 9%นะครับ เกือบ2 ล้านนะทุกคนหมดเยอะเหมือนกันนะ อัตราเร่งอีก 30% บวกเข้าไปแล้วก็อีก1ล้านนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 3 ล้านแล้วเนาะแล้วก็ยางนะครับ เราก็ใช้เป็น race tyre ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลงแรลลี่ด้วยนะฮะ แล้วก็เบรกก็เป็น race brake อีก 900,000โหเกือบล้านหมดเงินเยอะนะเนี่ย แล้วก็ all wheel drive นะครับ ซึ่งของเดิมก็ให้มาอยู่แล้วก็โอเคนะฮะดินสอประแจก็อัพลงไปอีกไหมนะครับจะได้โหลดสปอยเลอร์ก็ของเดิมนะครับแต่งได้ประมาณนี้เปลี่ยนล้อได้แต่คันนี้จะไม่เปลี่ยนนะจะใช้ล้อของเขานะครับ มันคือ original นั่นเองนะครับสี body เปลี่ยนได้เอาเป็นสีฟ้านะครับผมนี่ภายในสีเหลืองๆนะฮะสีสองแดงๆนะครับ ไม่เข้ากันเลยแฮะเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศมันแสงมันไม่ได้นะครับนี่แต่ก็สวยนะเนี่ยเหลืองดำรถสีฟ้านะครับ แล้วก็ล้อสีเหลืองด้วย ซึ่งมันกำลังจะมืดนะครับ ทุกคนสีมันจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับผมจะใส่ปั๊มเป็นสีเหลืองประมาณนี้นะครับ จะได้ดูสดใสหน่อยนะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยดูเท่นะหรือว่าปั๊มแดงดีภายในสีเหลืองมันก็ดู luxury ดีนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าความเร็ว top speed เท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมวิ่งให้ดูนะครับ 390 นะครับ เมื่อกี้ขึ้นไปถึงนะครับ โอเคมาที่ปั๊มทางนี้ โอ้โห แล้วเหินทางนี้ โอ้โห โอ้โห โคตรไกล ผมเอาเป็นปั๊มแดงๆดีกว่านะ จะได้ดูซิ่งๆนะครับ แล้วก็ภายในน่าจะสีแดงเหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนนะ ขอลงสนามนี้ก่อนนะครับผม Endurance นะฮะ ก็มี R35 นะครับ มี Bugatti เราแล้วก็ Porsche 3 คันตัวตึงข้างนั้นออกตัวมาแล้วเราก็พุ่งนำมาที่ 1 เลย และบรรยากาศก็จะดูมืดๆหน่อยนะ เปิดไฟเรียบร้อยแล้วมาที่โค้งซ้ายแล้วขวาแล้วกดออกมาครับ โอ้โหหันไปดูข้างหลังหน่อย โอ้โหโล่งเลยครับทุกคน ซึ่งนั่นจะทำให้เราขับได้อย่างสบายใจนะครับ ไม่มีคนมาจี้หลัง โอ้โหมันแรงนะครับทุกคน ดูดิ ดูดิ แต่รู้สึกเหมือนมันจะ drift ๆหน่อยนะครับ โอ้โห เลี้ยวเลี้ยวง่ายด้วย และ section นี้ section นี้ โอ้โห แล้วมาที่เลี้ยวนี้ เลี้ยวนี้ และเลี้ยวซ้ายขึ้นมา แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปในอุโมงค์นะครับ ด้วยความเร็ว 200 ขึ้นไปถึง 300 เพียงแป๊บเดียวนะครับผมแต่เลี้ยวขวาดีมาปุ๊บกดมากดมา 200 อยู่นะ 200 ยังไม่ 3 นะครับ และตรงทางนี้ 300 เรียบร้อยนะครับ 3 รอบนะครับทุกคนและข้างหน้านี่โค้งซ้ายนะครับ โอ้โห เอาอยู่นะครับ เบรกเราซ้ายและขวาที่ความแรงประมาณ 200 ได้นะครับ เราก็นำมาค่อนข้างน่าจะไกลครับทุกคน แล้วก็ออกโค้งนี้มาดูดีงามนะของดีนะครับบูกัตตี้110 นะ ผมเรียกมันงี้ได้ไหมแล้วก็ขวามาและนี่ก็คือ 1 รอบนะครับของสนาม Endurance นะครับ หรือสนามเลอมังนั่นเองนะครับ และซ้ายโอ้โหเรียบร้อยครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่เราก็ยังไม่โดนเสียบนะ ยังขึ้นถ้วยทองอยู่ ให้ดูข้างหลังก็ยังโล่งนะครับทุกคนออกกันไปหมดแล้วมั้งครับนั่น ตอนนี้ความแรง 360 แล้วผมก็เบรก โอ้โห ทุกคนดิ เบรกดีมากนะครับ แล้วก็รถไม่ค่อยเสียอาการด้วยนะ ความแรงก็เกือบ 300 แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ โอ้โห ทุกคนดูสิทำได้เร็วมากเลยนะ การเข้าโค้งเมื่อกี้ค่อนข้างลึก แล้วเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาข้างหน้านี่โดยไม่กดเบรกนะครับ แต่รถเสียอาการไปแล้วมันเบรกอัตโนมัติไปแล้วนะครับ รอบสุดท้ายนะคะ ดูทรงเหมือนว่าเราจะน็อกรอบ R35 ว่ะครับทุกคนข้างหน้าเรานะครับ โอ้โห R35 ชนครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับ โอ้โห และขวานี่เราก็จะจบ race นะครับ3รอบเรียบร้อยโอ้โห360 ไป best lap 1นาที8วินะครับผม total time ก็3นาที34วิกันเลยทีเดียวนะก็เป็นรถที่เท่แล้วกันนะครับความแรงก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวแต่งภายในก่อนนะรู้สึกอยากไม่ค่อยโดนนะครับเอาละครับทุกคนและนี่ก็คือเวอร์ชันเสร็จสมบูรณ์ของเรานะรู้สึกว่ามันดูมีความ luxury หรูหรานะฮะแล้วก็มีความซิ่งด้วยนะเป็นล้อเทาๆดำๆปั๊มแดงภายในก็แดงเหลืองนะครับเมื่อกี้ก็คือคน3คันนี้ที่ลงกับเรานะครับแล้วก็มีไม่จบคันหนึ่งนะพอชื่อขึ้นแค่2คนนะครับที่บอร์ดตรงนี้นะครับคันไม่จบเหมือนจะเป็น Porsche ซิ่งคันนี้นะแต่ R35 นี่เขาจบอยู่นะฮะเท่มากนะครับสวยมากรถเรานะครับเป็นบูกัตตี้สีฟ้าล้อดำปั๊ม Brembo ภายในหนังกลับสปอยเลอร์อัตโนมัติ automatic นะครับ automatic และแดดก็ไล่มาเพื่อชมความงามของผิวของเขานะครับสวยมากโดยรวมแล้วชอบสนาม drag นะครับทุกคนเจอกับพอเช่นะคะออกตัวมาแล้วแต่งเต็มหรือไม่ไม่รู้แล้วชนรถต้นไปครับทะลุเลยทีเดียวนะครับแล้วรถเราส่งไม่ได้ครับทุกคนแล้วเข้าเส้นชัยตอนไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆก็คือเราต้องบินนะฮะนี่ <laughs> เฮ้ยทุกคนขึ้นมาบนนี้โอ้โหขึ้นมาเป็นธนาคารเราจะอ่านทำไมครับเนี่ย <laughs> มากันต่อที่สนามโอเวลเจอกับคันเดิมเลยน้องก็มาแข่งกับเรานะครับให้เป็นคอนเทนต์นะฮะ6รอบนะครับมาดูกันว่าจะทำเวลาได้ดีแค่ไหนกับเจ้าบูกัตตี้สีฟ้าของเรานะครับบูกัตตี้ limited ตัวใหม่แต่งไปรวมๆ10 ล้านได้นะครับทุกคน10 ล้านกว่าๆด้วยซ้ำแล้วข้างหน้านี้ไม่รู้รถใครเราก็ไล่บี้ไปนะครับไล่บี้มาเราขึ้นที่2บึ๊บบึ๊บข้างหน้านี้คืออะไรอะไรอะรถอะไรอะรถอะไรวะทุกคนเฮ้ยเฟอร์รารี่เหรอแล้วก็คือ <laughs> อยู่ที่2แล้วนะครับเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะพอเช่นะเอาเรื่องนะเฟอร์รารี่แต่มันแต่งสีดำดูไม่รู้เลยอ่ะใช่ไหมไม่แน่ใจนะใครรู้คอมเมนต์เข้ามาได้เรามีสมาธิหน่อยรอบ3นะครับเราต้องไล่หวดพอเช่ไปพอเช่แรงว่ะแต่ทำไมสนาม Endurance เขาแบบไม่ค่อยเหยียบคันเร่งเลยและ drag ก็ไม่ได้เหยียบคันเร่งหรือยังไงนะครับแต่ตอนนี้เหมือนแบบโอ้โหจะไม่ทันเอานะครับเนี่ยรอบ4แล้วนะฮะแล้วซ้ายนี่มาผมพยายามเกาะกำแพงนะครับเพื่อให้ความแรงนั้นมันคงที่นะครับให้ความแรงนั้นมันขึ้น400นะฮะแล้วโค้งนี้อีกครั้งครับโค้งนี้จะเข้ารอบ5นะครับเรามีโอกาสไม่เยอะนะครับทุกคนจะพลาดไม่ได้แม้แต่เซนมิลลิเมตรเดียวนะครับจะพลาดไม่ได้แม้แต่ millisec เดียวเราก็อุ้ยกำแพงดูดเราก็โอ้โหจี้เข้ามาจี้เข้ามาอีกเราน่าจะตามเขาอยู่ประมาณ3วิครับทุกคน3วิอยู่ด้านหน้านั้นสลิปโอ้โหเรียบร้อยครับพอเช่ชนนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ yellow flag นะฮะแล้วก็รอบสุดท้ายแล้วนะครับผมโอ้โห แล้วถ้วยทองจะไปไหนเสียได้แล้วทองจะไปไหนนะครับถ้วยทองจะไปไหนนะครับแบบนี้นะครับเรือรถล่มใน NASCAR ถ้วยทองจะหายไปไหนจากเราไม่ได้นะครับโอ้โหกำแพงดูดโอ้โห แล้วเลี้ยวมาโอ้โห ยูฮูเรียบร้อยครับผมเป็นบูกัตตี้ตัวซิ่ง limited ของเรานะครับ เอาชนะไปได้นะฮะและรอบนี้คือรอบ winning นะครับ รอบ winning lap นะครับ รอบ celebrate นะครับ วิ่งโชว์ผู้ชมหน่อยยูฮูนี่ผู้ชมนั่งอยู่เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็มันโนกันไปนะฮะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับถ้วยกันก่อนนะครับ รับถ้วยนะครับ ต้องมาที่นี่นะครับ นี่แล้วก็จะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์เราความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่จบ best lap เท่ากับที่ 2 เลยนะ <laughs> 17.3 แต่เขาไปพลาดชนนะครับ ต่อกันที่สนาม circuit เลยแล้วกันนะครับ รอบเดียวพอนะครับ รู้ผลนะครับ โอเคครับ มาเลยครับ โอเคครับ เลี้ยวขวานี่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอ้โห มันเลี้ยวดีครับทุกคน มันก็เลี้ยวโอเคนะครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่ โอ้โห โอ้โห ยังไง เอาเมาส์ออกไปนะครับ อย่ามาเกะกะนี่ <laughs> โอเคครับ โอเคครับ แล้วตรงยาวนี่โอ้สับเกียร์6ไหมโอ้โห สับเกียร์6ได้แป๊บเดียวก็ต้องเบรกนะครับ เพราะว่านี่คือโค้ง hairpin นั่นเองนะครับ hairpin สุดโหดแล้วเลี้ยวซ้ายนี่มา ข้างหลังเป็นยังไงบ้าง ข้างหลังหันไปดูไหม เดี๋ยวเลี้ยวขวาก่อน หันไปดูแล้ว เงียบกริบ โอ้โห โอ้โห อยู่นู่นอยู่นะครับ น้องเขาอยู่นู่นอยู่น่าจะรถมีปัญหา น่าจะ setting ไม่ลงตัวนะครับ และเราก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ อยู่กันในไฮเวย์ เจอกับโคนิเซก เจอกับแลมโบออกตัวมา เราเหมือนจะนำ แต่ไม่รู้ว่า 2 รอบนี้เราจะได้ถ้วยทองแล้วก็จบที่ 1 ไปได้หรือไม่นะครับ แต่อย่างน้อยก็ต้องขึ้นโพเดียมแน่นอน เพราะมันมีแค่ 3 คันนะ <laughs> อ่ะ พุ่งมาขึ้นมาบน mountain ทางนี้ เราก็อัดความแรงมานะครับ ความแรง 360 นะครับผมแรงมาก และรถเราก็สวยมากนะครับ เนี่ยชอบที่ยางมันวีบเห็นไหมทุกคน มันมีการแบบเกิดอาการเบรกกันบนถนนนะครับ เป็น innovation ที่เท่มาก แล้วก็เสียงในอุโมงค์เนี่ยจะลั่นมากเลยนะครับผมโอ้มาครับ บูกัตตี้ซิ่ง limited ของเราจะต้องคว้าถ้วยทองมาให้ได้ เรือล่มใน circuit เรือล่มในไฮเวย์แล้วถ้วยทองจะไปไหนนะครับ โอ้โหโล่งเลยครับทุกคน เราเอาชนะบูกัตตี้กับแลมโบได้จริงหรือมาดูกัน และขึ้นไฮเวย์มานี่คือไฮเวย์ครับ คอนเซ็ปต์ของเขา การแข่งบนไฮเวย์มันก็ต้องขึ้นบนไฮเวย์นะครับ และเลี้ยวขวานี่ก็รอบสุดท้ายแล้วครับทุกคน โอเคครับ ความแรงเราก็เดี๋ยวดูตอนขึ้นไปบน mountain นะครับ 3 2 1 380 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ300 โอ้โห มันโค้งอะดิทุกคนอ่ะตรงๆนี้ครับ โอ้ไม่เลี้ยวนะครับ โอ้โห ยังไม่ได้ครับ ยังครับ ทางตรงมันไม่พอนะครับผม แล้วก็ลงตรงนี้มาดูตรงนี้ครับ 380 390 โอ้โห 400 กว่านะครับเนี่ยทุกคน แล้วก็ชนกำแพงนะครับผม และ last lap แล้วด้วยนะครับ แล้วข้างหลังก็คือโล่งนะครับ รอบนี้บอกเลยว่ากินกล้วยนะฮะพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ 6:30 นะครับ ขึ้นมาบนไฮเวย์ปุ๊บตรงยาวความแรงก็ 422 น่าจะตึงนะครับทุกคนแล้วเข้าเส้นชัยไปที่เป็น lap 58.2 วินะครับ total time ก็ 2 นาทีนะ เฮ้ย เอาว่ะบูกตี้ซิ่งเรา นี่มัน high class ชัดๆเลย แล้วก็ drift ไปดีครับผมบูแล้วก็ขึ้นคอนเทนเนอร์โชว์นะครับ โอ้โห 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 เป็นยังไงฮะ เป็นยังไงฮะ แล้วก็กดเลี้ยวบุ๊บบุ๊บโอ้โห แล้วขึ้นต่อ เป็นไงครับทุกคน รู้สึกว่าบูกตี้ซิ่งเราเนี่ยมันคุ้มค่ากับ 10 ล้านที่เสียไปหรือไม่นะครับคือจริงๆ ความคุ้มค่าของเจ้ารถ limited เนี่ยคือมันคุ้มตั้งแต่มันเป็น limited แล้วนะครับ เพราะกว่ามันจะวนมาขายใหม่ก็ไม่ทราบว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะ และมันเป็น limited มันก็ไว้โชว์ใน dealer เท่ๆนะทุกคนครับ ผมขอแต่งรถแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนมีเวลาแค่ประมาณสัก 3 วินะครับ เปลี่ยนยางปุ๊บแค่นั้นแหละ เปลี่ยนแค่ยางพอก็อยู่กันใน SS11 เลยนะครับ ก็มีรถตามนี้นะครับ มี Lambo Drift ด้วย โอ้ไม่ไหวหรอก Lambo Drift อะลื่น แล้วเลี้ยวมานี่ แล้วเราถามว่าเราลื่นไหมผมว่าก็ลื่นนะโอเคครับ แล้วโค้งนี้โค้งนี้นี่โค้ง Endurance นะ อันนี้ก็สนาม Endurance ด้วยเหมือนกันนะครับ และเนี่ยแรลลี่ทางมันจะแบบออกมาอย่างเงี้ยครับทุกคน ทางมันจะค่อนข้างฉีกเลยทีเดียวนะฮะ มาที่ซ้ายมาที่ไรต้องเปลี่ยนยางเป็นออฟโรดไม่ก็ยางหนามก็ดีนะ ผมรู้สึกว่ายางหนามมันก็เกาะอยู่เหมือนกันนะครับ ยางที่มันเป็นตะปูหิมะอะนะครับ spike อะทางนี้ก็จะเด้งๆหน่อยข้างหน้านี่มันจะต้องระวังชนแล้วก็เลี้ยวอะไรอย่างงี้ แล้วก็โอ้โหเสียหลักเสียการแล้วก็โอ้โห รถเราก็ไม่ได้แรงมากนะทุกคนกลางๆนะเพราะเผื่อจะแพ้เจ้ารถกระบะที่ให้ดูไปตอนแรกนะกับของซีซั่น11 นะครับที่เป็นรถแรลลี่ของเขานะครับมาพร้อมกับซีซั่นนี้แพ็กเกจของเขาโคตรเท่เลย แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นมาแล้วก็บินตรงนี้มันจะบินหน่อยแล้วก็จะเสียการนะครับ แล้วตรงนี้ก็เข้า checkpoint รอบสุดท้ายนะครับ เราก็ยังคงขึ้นถ้วยทองอยู่นะครับบูกตี้ซิ่งของเราต้องบอกเลยว่าทำได้ดีเลยทีเดียว และโค้งนี้จะทำได้ดีอยู่ไหมนะครับเลี้ยวมาโอ้โหแล้วรถไล่ครับสวบเรามาเมื่อกี้นะครับ ผ่านหน้าเราไปแบบอันตรายมากเลยนะครับ คุณขับแบบนั้นเนี่ย <laughs> โอเคฮะเลี้ยวมาได้ดีครับ ตอนนี้ยังดีอยู่ครับ good good ครับ good good บูกติทีมครับบูกติทีมยัง good good อยู่บูกติมันจริง ๆ มันเป็นรถแข่งพวกแนว GT นะทุกคน เอามาลงแรลลี่เนี่ยเป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวมากนะครับผมไม่ค่อยมีบูกตี้ในแรลลี่นะฮะจะเป็นแนว GT มากกว่าแนว Endurance อะไรพวกนั้นเนาะโอเค รอบสุดท้ายจะไปไหนได้ถ้วยทองจะเสร็จเราเสร็จเราเสร็จเราแล้วผมก็จะเหินพุ่งขึ้นอย่างนี้วูนแล้วพุ่งมา และนี่ก็คือโอ้โหปัดตูดเข้าด้วยครับทุกคน 50.7 วินะครับ ก็ถือโอเคนะทุกคนรถมันนิ่งนะครับ มันไม่ค่อยเสียการมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะดวงด้วยหรือเปล่านะ นี่เจอกระบะคันนี้ขับดีมากโอ้โหเท่มากครับ ทุกคนดูสวยนะ และไฟหน้าทำมาแบบใหญ่มากเอาเปลี่ยนเฉย อันนี้เป็นมักอีนะมัดแตงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบูกตี้ซิ่งของเรากับการลงสนามใหม่นะ เวลาโอเคเลยนะ best lap 50.7 นะ แล้วก็คันนี้ที่ Lambo Drift เอาลงได้ด้วยนะ นี่ครับเขาใส่ยาง spike นะ ยาง spike ก็ดีนะครับ เวลาอยู่บนทรายไม่ค่อยลื่นเลย ดีดีดี recommend นะฮะ แนะนำมาต่อกันที่ Mountain เลยแล้วกันนะฮะผม 3 2 1 ก็มี Lambo Drift แล้วก็ Porsche ซิ่งนะครับ Porsche Endurance นะครับผมก็อยู่กันในอุโมงค์เสียงกันลั่นๆ แล้วยังไงครับ Lambo Drift ยังไงยังไงจะจี้ตูดจี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วโอ้โหดูข้างหน้าก่อนครับมุมกล้องครับโอ้โห เลี้ยวเมื่อกี้โคตรคมเลยอะรถเราอะแล้วก็ขวาดิจะตกเขาแล้วครับแต่ผมว่าแลมโบอาจจะตกได้นะมันเลี้ยวยากนะหายเอ้ยแลมโบตามมาอยู่เรามัวแต่ดูเอ้ยเก็บ checkpoint มาแล้วเรานี่แหละตกเขา <laughs> เรียบร้อยจะทันไหมจะทันหรือไม่เอ้าแลมโบเอ้า go go <laughs> ขับเล่นกันใหญ่เลยทีนี้ รีบไปเร็วเดี๋ยวไอ้นี่หลุด เดี๋ยวสนามหลุดนะครับนี่มันคอนเทนต์ชัดๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> เมื่อกี้น้องพอเช่บินลงไปข้างล่างเลยนะฮะแลมโบก็เบรกรอเราอีกเอาโอ้โห ไม่เนียนเลยอ่ะอย่างเงี้ยแข่งไม่เนียนโอ้โหเขินมาทางนี้โอ้โห โอเคมา อัดลงเขาลงนี้กันหน่อยนะครับทางนี้จะเป็นอุโมงค์ลงนะครับแต่มันก็จะเลี้ยวๆหน่อยนะครับจะทำความแรงได้เท่าไหร่เดี๋ยวรู้เลยลงทางนี้ปึ๊บวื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 บก็ไม่เท่าไหร่ยังไม่400เลยครับทุกคนแล้วมาที่หมู่บ้านทางนี้บึ๊บ380บึ๊บ390แล้วลงตรงนี้บึ๊บโอ้โหไม่ได้ไม่ได้แล้วต้องเบรกแล้วอุ้ยเกือบร่วงแล้วข้างหลังเราแลมโบยังอยู่ไหมไม่ทราบนะครับผมแล้วเดี๋ยว มี checkpoint ไหมไม่มิดนะครับผมชอบมามิด checkpoint แถวเนี้ยชอบแบบลัดเกินไงลัดทุ่งเกินแล้วจนพลาด checkpoint นะครับ <laughs> แล้วก็นี่ครับแล้วก็บืนโอ้โห หมุนตูดด้วยก็จบไป1นาที36นะครับผมแลมโบ drift มาแล้วฟาวชนด้วย <laughs> เปิด collision ทั้งคู่นะครับโอ้โหเมื่อกี้เราไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะฮะผมโดนพอร์เช่ชนแบบเด้งเลยนะฮะโอเคและนี่ก็คือความแรงสูงสุดของเขานะทุกคนหู421นะแต่เรามีอัดไป422บ้างนะครับถ้าลงเนินหนักๆก็พุ่งไปถึง425ได้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าบูกัตตี้ซิ่งคันฟ้าสุดเท่ limited ของเราคันนี้10ล้านบวกๆนะครับสวยมากนะอยู่ใน dealer โคตรเท่ขอบคุณนักซิ่งทั้ง2คนด้วยนะครับที่มาแจมกับเรานะครับคือเราไม่ได้มีการนัดนะทุกคนใครที่ add เข้ามาเนี่ยแล้วก็จอยมาเจอกันอะไรเงี้ยก็เวลาพี่อัดอยู่ก็ใส่กันเลยนะครับผมมาชวนมาลงสนามด้วยกันเลยนะฮะก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปออกไปเรื่อยๆนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมา thank you very much แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม